สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ใกล้เดือนตุลาคมแล้วนะครับ เลยนำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับผู้พิการนะครับ ในเดือนตุลาคม จะกดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ สองร้อย บาทนะครับ สาเหตุเนื่องมาจาก ได้มีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพ ผู้พิการ จากเดือนละ แปดร้อย เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท โดยวิธีการจ่ายเงินเบี้ยความพิการนะครับ จะจ่ายเข้าบัญชีเดิม ที่เคยรับ แปดร้อย ทุกเดือนนะครับ แปดร้อย บาท สำหรับผู้รับเป็นเงินสดก็รับที่อบต.หรือเทศบาลเหมือนเดิม แปดร้อย บาท ส่วนอีก สองร้อย บาทที่เพิ่มมาให้เป็นพันนั้น รัฐบาลบอกจะเอาเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ไปกดเอาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเอาที่ตู้ เอ ที เอ็ม สองร้อย บาท โอ้ ทำไมไม่โอนเข้าบัญชี ยอดเดียวไปเลย หนึ่งพัน บาท ก็ทำแปลกๆดีนะครับ ก็นำเรียนมาให้ผู้พิการทั่วประเทศทราบ ก็ จะไปธนาคารสองแห่ง วันรับเบี้ยยังชีพนะครับ ก็ทุกวันที่สิบของเดือนนี่ เข้าบัญชีธนาคารก็ไปกด เอ ที เอ็ม ที่อีกธนาคารหนึ่ง หรือเอาบัญชีไปเบิกที่ธนาคารหนึ่งนะครับ ส่วนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ไปกดเอาอีกสองร้อยที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่ได้รับข้อมูลข่าวสารมา แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงเป็นเอาเข้าบัญชีธนาคารหมดเลย จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อใกล้ๆวันรับเบี้ยความพิการครับ ทุกวันที่สิบของเดือนครับ สวัสดีครับ